กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะพี่นะ อี พี ที่หนึ่งสองศูนย์ค่ะพี่หนึ่งสองศูนย์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบของนารีพระเครื่องนะสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะคะพี่นะ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะนารีพระเครื่องวันนี้นะพี่นะมีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะหลากหลายพี่วันนี้นะหลากหลายเช่นเดิมนะเฉียดเช่นเดิมนะพี่นะองค์ละสองร้อยส่งฟรีค่ะพี่องค์ละสองร้อยส่งฟรีนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์ไหนนะคะจัดได้เลยนะพี่นะพี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจัดได้เลยนะคะพี่นะอ่ะ วันนี้นี่เอาวันนี้น้องจะมาเร็วนิดนึงนะช่วงนี้นะคะจะลองปรับเวลาดูหน่อยเนาะอ่ะ นี่ นี่นะคะรายการที่หนึ่งค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะค่ะนี่รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ ราคาสองร้อยบาทส่งฟรีค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะวัดประดู่ชิมพลีพี่ นะท่านเงาเงาสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยจมูกท่านโด่งๆอย่างนี้เลยพี่นะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้เลยนะพี่นะรายการที่หนึ่งค่ะพี่รายการที่หนึ่งรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการถัดมาค่ะรายการที่สองค่ะ นี่ค่ะพี่ เอ่อเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่โต๊ะนะนี่ ไตรมาสที่สองพันเอ่อสามไตรมาสนะพี่นะเป็นพระสามไตรมาสนะพี่นะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะคะพี่มาพร้อมกล่องนอนกล่องเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะ สองร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้รายการที่สองค่ะโอ้แน่นๆมาเลยเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ ขออนุญาตแล้วกัน เออแน่นมาก รายการนี้รายการที่สองนะพี่นะมีตะกรุดให้พี่นี่นะคะสองนี่เห็นไหมเห็นมีตะกรุดไหมคะพี่เห็นตะกรุดไหมสองนี่เลยเห็นตะกรุดสองดอกแบบจุกๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะนี่รายการที่สองค่ะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้เลยนะพี่นะถูกใจองค์นี้จัดได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สองค่ะพี่รายการนี้รายการที่สองค่ะรายการต่อมานะคะพี่ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะนี่ค่ะเป็นหลวงปู่มุ้ยค่ะพี่หลวงปู่มุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะวัดดอนไร่หลวงปู่มุ้ยนะพี่นะนี่นะคะพี่โหเหรียญสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะด้านหลังค่ะเป็นเหมือนพระสมเด็จเนาะเป็นพระสมเด็จนะคะนี่นะคะลงจานด้วยนะพี่นะวาดจานตรงนี้เนาะปีสองพันห้าร้อยสิบนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยสิบนะคะนี่นะคะพี่เหรียญหลวงปู่มุ้ยนะพี่โอ้โหสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่ นี่นะคะ ดำทมินมาเลยนะคะพี่นะรายการนี้รายการที่สามค่ะพี่รายการนี้รายการที่สามนะคะรายการต่อมาค่ะรายการที่สี่ค่ะพี่ พระกิ่งปรเวศค่ะพี่พระกิ่งโว นี่นะพี่นะเป็นพระกริ่งนะพี่นะของหลวงพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ ขออนุญาตอ่าดังอยู่นะพี่นะกริ่งยังดังอยู่เลยนะพี่นะนี่นะ อ่ารายการนี้รายการที่สี่นะคะพี่นะรายการนี้รายการที่สี่นะคะสองร้อยบาทค่ะพี่รายการที่สี่นะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดเท่านั้นนะพี่นะจัดเท่านั้นนะพี่นะรายการนี้รายการที่สี่ค่ะรายการนี้รายการที่สี่นะคะรายการต่อมาค่ะรายการที่ห้าค่ะพี่เป็นเหรียญค่ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะรายการนี้รายการที่ห้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่ห้านะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะนี่อะด้านหลังนะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะนี่ค่ะนี่ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ นี่โอ้โห องค์นี้ค่อนเอ่อค่อนข้างดูเก่าแลดูเก่านะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่ห้าค่ะพี่รายการนี้นะคะรายการที่ห้าค่ะพี่ท่านพี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดนะคะพี่นะรายการต่อมาค่ะโอ้โหดูกรอบเนี่ยพี่เหลืองมาเลยเอ่ออันนี้นะคะเป็นพายกุมารคู่นะพี่นะขุนแผนพายกุมารคู่นะพี่นะนี่นะคะเนื้อดินพิมพ์พายกุมารคู่นะสองร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้รายการที่หกค่ะพี่รายการนี้รายการที่หกนะพี่นะเนื้อเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะนี่จัดนะพี่นะอ้าวดูเนื้อเก่าๆนะพี่นะแล้วกรอบนี่เหลืองไปไหนก็ไม่รู้นะพี่นะโหเขาเลี่ยมเก็บไว้นานมากเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่หกค่ะพี่รายการนี้รายการที่หกนะคะพี่อะเดิมๆเก่าๆอย่างนี้เลยพี่นะอยู่ในกรอบอย่างนี้เลยนะเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยเนาะแต่ว่า ถ้านี่ เอาไปเก็บสะสมได้พี่แต่กรอบนี่เก่ามากเลยรายการต่อมาเป็นสมเด็จค่ะพี่สมเด็จนะคะรายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะพี่รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะเป็นสมเด็จนะเดิมๆเก่าๆนะพี่นะกรอบแบบมีความแยกแล้วเนาะ คงแบบนานจัดอะอะ องค์ดำๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่สองร้อยบาทค่ะพี่สองร้อยบาทพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้เลยนะพี่นะจัดได้เลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่เจ็ดค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่แปดนะพี่นะรายการที่แปดนะคะเป็นพระ ผงสุพรรณนะพี่นะพระผงสุพรรณนะคะล้อมกรอบเพชรจิวเวลรี่อย่างนี้เลยนะพี่นะใส่กรอบเพชรล้อมจิวเวลรี่อย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่หูสวยๆเลยพี่เนื้อเนื้อเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่รายการนี้นะคะรายการที่ แปดนะคะพี่รายการที่แปดนะอ่ะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะอ่ะนี่นะคะพระผงสุพรรณเนาะรายการที่แปดค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่เก้าอ่ะพี่เป็นพระ หลวงพ่อปานนะพี่นะพิมพ์ขี่ขี่ปลานะคะพี่ขี่ขี่ปลาหมอไหมอันเนี้ยขี่ปลาหมอหรือขี่เม่นเนาะไม่มั่นใจเหมือนกันพี่อ่ะ นี่ รายการนี้นะพี่รายการที่เก้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่เก้าพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะนี่นะพี่นะโหเก่าๆเดิมๆเลยพี่ นี่นะคะพี่รายการที่เก้าพี่พี่ท่านไหนถูกใจนะคะจัดได้เลยนะพี่นะรายการที่เก้าค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่สิบค่ะพี่เป็นพระกริ่งนะพี่นะพระกริ่งของหลวงปู่ดูนะคะวัดสแกนะพี่นะจังหวัดอยุธยาค่ะพี่ เดิมๆเก่าๆเป็นหน้าเป็นหน้าอะไรเลขเลขเลขหน้าเลยนะหน้าอินเดียใช่ไหมเนี่ยค่ะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะอุดฐานด้านล่างด้วยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะอ่ะต้องจัดต้องหาแล้วนะพี่นะต้องจัดต้องหาแล้วนะพี่นะต้องเก็บสะสมนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะโอ้โหอันนี้เป็นอะไรหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะโหดูกรอบด้วย เก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะพี่นะวัดโพสิตารามนะพี่นะหลวงพ่อกลวยนะพี่นะนี่นะคะเป็นหลังหนุมานนะพี่นะหลังหนุมานนะคะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะสองร้อยบาทนะคะพี่ขาสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดนะพี่นะต้องจัดต้องหาเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่สิบสองค่ะเป็นพระอาจารย์แพ้วนะพี่นะพระอาจารย์แพ้วนะปอละโวนะคะพี่ปอละปอละโวปอละโวนะคะนี่ค่ะวัดกำแพงแสนนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยอะไรเนี่ยห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเจ็ดป่ะพี่ไม่น่าแปดสิบเจ็ดเนาะน่าจะสี่สิบเจ็ดนะคะอ่ารุ่นนี้พี่น่าจะเป็นสี่สิบเจ็ดนะคะพี่รุ่นพิเศษนะคะสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะพี่นะนี่นะคะพี่อาเหรียญครบอายุครบรอบนะคะแปดสิบสองปีนะพี่โหเลขมงคลนะพี่นะอ่ะถึงพี่ๆท่านไหนถูกใจนะคะอ่ะดูหน้าท่านคมชัดโด่งโด่งโด่งสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสองค่ะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสองนะคะรายการต่อมานะคะพี่นี่ค่ะพี่พระอาจารย์นะคะหลวงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะพี่นะหน้าฝรั่งค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมหน้าฝรั่งนะคะหล่อโบราณนะพี่นะเป็นหน้าฝรั่งนะพี่นะโอ้โหเรียนนี้รูปหล่อนี้ได้ได้การความนิยมเหมือนกันเนาะนี่กรอบก็เหลืองซะนี่นะพี่นะโอ้โหพี่ดูเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยพี่รายการนี้นะคะพี่รายการที่สิบสามค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบสามนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้เลยพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสามค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่สิบสี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทบนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทบปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะนี่นะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสี่ค่ะพี่จังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่ๆท่านไหนยังแบบเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านหรือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกจิอาจารย์แบบดังทางเหนือนะพี่นะเหนืออย่างเพชรบูรณ์น่าจะเหนือแล้วนะพี่นะนี่นะคะเป็นเป็นเหนือตอนล่างอีไม่ใช่เหนือตอนล่างอะเหนือตอนล่างกลางตอนบนใช่ไหมอะนี่นะพี่นะปีนี้นะคะปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะพี่ๆท่านไหนนะคะยังไม่มีหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะอยากเก็บสะสมนะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสี่ค่ะพี่รายการนี้นะคะรายการที่สิบสี่นะคะพี่นี่นะคะพี่รายการต่อมาค่ะนี่ค่ะหลวงพ่อรวยค่ะเป็นเลดเลดกาไหลทองนะพี่นะเลดกาไหลทองนะพี่นะนี่นะพี่นะโอ้โหพี่ดูนี่หูข้างหลังเป็นไก่ใช่ไหมนี่นะคะพี่หลวงพ่อกวยวัดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะพี่นะอยุธยานะคะรุ่นรวยทันใจค่ะปีสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปดนะพี่นะนี่นะพี่นะโหมีอักขระชัดเจนทุกตัวนะพี่นะนี่นะคะพี่ รุ่นรวยทันใจนะพี่นะนี่นะคะ เป็นเลทนะพี่นะแต่ว่าสายเลทไม่มีแล้วนะพี่รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบห้าพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้เลยนะพี่นะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้ต้องจัดเท่านั้นนะรายการต่อมาค่ะรายการที่สิบหกค่ะพี่รายการที่สิบหกนะคะเป็นขุนแผนค่ะพี่เป็นขุนแผนพายกุมารนะคะมีดอกโอ้โหตะกรุดดอกสองสี่หกเจ็ดเจ็ดตะดอกเลยเต็มเต็มจุกๆเลยพี่นะ ขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบหกค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบหกนะพี่ใส่กรอบโบราณโบราณเก่าๆอย่างนี้เลยพี่นะนี่นะคะรายการนี้รายการที่สิบหกพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะต้องจัดเท่านั้นนะคะพี่รายการต่อมาค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการที่สิบเจ็ดนะคะเหรียญพุทธซ้อนค่ะพี่เหรียญพุทธซ้อนของหลวงปู่ทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลเจอกันนะคะพี่ของกับพระอาจารย์ทิมนะพี่นะนี่วัดอะไรเนี่ยวัดช้างให้นะพี่นะอาวัดช้างให้นะพี่นะอันนี้ นี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะสร้างขึ้นนะเป็นงานที่ระลึกนะคะผู้อุปการะนะคะนี่นะคะเดือนห้าของทุกปีนะโหพี่ดูเป็นเหรียญเสมาเขาเรียกเหรียญเสมาใช่ไหมเนี่ย เดิมๆเก่าๆเลยพี่เดิมๆเก่าๆเลยนะพี่นะเป็นเหรียญเสมาเนาะอ่ะเหรียญเสมาหรือเปล่าเขาเรียกกันนี่นะพี่นะเหรียญพุทธซ้อนนะน้องเรียกเหรียญพุทธซ้อนนะคะหลวงปู่ทวดพระอาจารย์ทิมนะคะหลวงพ่อทิมเนาะรายการนี้นะคะรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่สิบแปดค่ะพี่เป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะนี่นะพี่นะ ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งเจ็ดนะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะนี่อะ รายการนี้นะคะรายการที่สิบแปดค่ะพี่โอ้โหพี่ดูหน้าท่านจมูกท่านโด่งคม โอ้โหตรงตามบล็อกเป๊ะนะพี่นะนี่ เห็นไหมจมูกท่านนะคะพี่อ่ะดูเอาเลยพี่ชอบองค์ไหนนะคะจัดได้จัดนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระนี่ค่ะพี่ เขาเรียกอะไรนะพระ รอดลำพูนนะพี่นะเป็นพระรอดลำพูนเนื้อโบราณโบราณเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะพระรอดลำพูนเนื้อโบราณโบราณเก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยรายการนี้รายการที่ สิบเก้านะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบเก้าค่ะพี่วันนี้มีพระพี่เลือกหาเลือกชมประมาณยี่สิบรายการยี่สิบรายการพอดีเลยพี่อะนี่นะพี่นะเป็นพระรอดนะพี่ๆท่านไหนนะคะ ถูกใจเขาเรียกว่าถูกใจพระทางเหนือละกันอะต้องจัดนะพี่นะต้องจัดเลยนะพี่นะพระทางเหนือเนาะอันนี้มีพระทางเหนืออยู่สามสามองค์เนาะเอ้ยสององค์เนาะอ่ะองค์สุดท้ายนะพี่นะองค์สุดท้ายเป็นพระนี่ค่ะ พระนางพญานะพี่นะโหมวลสารเห็นเด่นชัดนะพี่นะนี่นะคะพี่นะพระนางพญารายการที่ยี่สิบค่ะพี่ พระนางพญารายการที่ยี่สิบนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะอ่ะ จัดเลยพี่จัดเท่านั้นนะพี่นะเราถูกใจนะพี่ไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าแพงนะพี่นะไม่มีคำว่าถูกว่าสันนี่นะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะต้องจัดเท่านั้นนะอ่ะนี่นะพี่นะ นี่นะมีพระให้พี่เลือกหาเลือกชมนะคะประมาณยี่สิบรายการอยู่นะคะพี่นะอ่ะฝากช่องหน่อยนะพี่นะสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปด นะคะโทรได้แอดไลน์ได้เลยค่ะเบอร์นี้บริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะสองร้อยบาททุกรายการนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องกดติดตามให้น้องด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ